ถึงแม้หลังจากการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะคสช.จะหมดบทบาทไป แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการสืบทอดอำนาจที่มีมาจากการทำรัฐประหารพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะหมดไปด้วย
นะครับพรรคแตกมันแตกหรือยังก็มีแต่ข่าวลือ ว่าสมคิดจะไปตั้งพรรคสมคิดก็ออกมาปฏิเสธไม่จริง ถามว่า ไล่เอาสมคิดไอ้สี่กุมารออกแล้วมันจะทำให้รัฐบาลเจ๊งไหมผมฟันธงไม่เจ๊ง ไม่เจ๊งเพราะไม่ใช่กลไกสำคัญไม่เจ๊งดีขึ้นเอาออกเมื่อไหร่ดีขึ้นมานั้น นะบอกเขาจะไปตั้งพรรคใหม่แล้วมันจะเป็นยังไงยิ่งตั้งพรรคใหม่ยิ่งดีซึ่งผมเชื่อว่าเขาไม่กล้าตั้งตั้งก็เจ๊งเพราะไม่มีกำลังเพียงพอมีแต่คนต่อต้านไม่มีคนสนับสนุนบอกเขาจะขนสสไปก็แน่จริงก็ขนไปสิ ขนไปเลยว่าได้เท่าไหร่ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะเหมือนกับผมบอกม็อบจะมาเป็นหมื่นเป็นแสนวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมผมบอกแม่จริงมาดิผบ.ทบ.บอกว่าจะมาผมบอกไม่มา ดูดิมาไหมล่ะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทาง Facebook รับชมทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่หุ้นส่วนโหวตกันมาเลยตกลงรัฐบาลควรจะยุบสภาหรือยังมีคนต่อต้านออกมาเยอะ นะครม.แตกกันจะเลือกตั้งใหม่หรือเปล่าควรจะทำแบบนั้นหรือเปล่า พลเอกประยุทธ์กำลังได้เปรียบหรือเปล่าอีกฝ่ายฝ่ายต่อต้านกำลังมามันจะเหมือนฮ่องกงไหมฮ่องกงกำลังเกิดการจลาจลยิงแก๊สน้ำตาเกิดความวุ่นวาย ไปดูฮะ การไลฟ์สด นะครับของธนาธรธนาธรเขาออกมาในช่วงวันครบรอบรัฐประหารบอกโอ้ยรัฐประหารมันแย่งั้นโน่นนี่นี่นั่นนะไปดู
ทุกท่านครับ ถ้าเราย้อนเวลากลับไปในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราจะเห็นได้ว่า คณะคสช.ซึ่งมีคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าคณะ ได้ยึดอำนาจจากประชาชนไป วันนี้พวกเขาอยู่ในอำนาจมาถึง หก ปีแล้ว อำนาจที่ได้มาจากการทำรัฐประหารไม่ได้หมดสิ้นไปอย่างที่หลายคนเข้าใจถึงแม้หลังจากการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะคสช.จะหมดบทบาทไป แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการสืบทอดอำนาจที่มีมาจากการทำรัฐประหารพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะหมดไปด้วย เรายังอยู่ภายใต้เงาทะมึน ของการ ทำรัฐประหารในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จ็ด ทุกท่านครับ หก ปีที่ผ่านมา ความเหลื่อมล้ำช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนถ่างขึ้นทุกวัน ในขณะเดียวกันประเทศไทยเรา ก็ไม่สามารถที่จะก้าวทันเทคโนโลยีใหม่ๆเราไม่สามารถที่จะก้าวตามกระแสโลกาภิวัตน์ได้ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยเมื่อเทียบกับ ประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตกต่ำลงเรื่อยๆเราคงไม่จำเป็นต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อน แสนสาหัสทางเศรษฐกิจขนาดไหน หก ปีที่ผ่านมาพิสูจน์ชัดแล้วว่าการทำรัฐประหารแก้ปัญหาทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองของประเทศไม่ได้ หก ปีที่ผ่านมาพิสูจน์ชัดแล้ว และถ้าเราไม่ทำสิ่งที่เกิดขึ้น ที่ผมนำเสนอต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องเดียวกันครับ พฤษภาสามห้าพฤษภาห้าสาม จนกระจนกระทั่งถึงโคราช หรือการทำรัฐประหารห้าเจ็ดเป็นเรื่องเดียวกันหมดเป็นเรื่องกองทัพที่ลอยนวลพ้นผิด กองทัพที่ไม่เคยต้องรับผิดรับโทษที่อยู่เหนือกฎหมายที่กระทำโดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย เพราะรู้ว่ากฎหมายเอาผิดอะไรพวกเขาไม่ได้ เพราะรู้ว่ากฎหมายทำอะไรเขาไม่ได้ ดังนั้น นี่คือเวลาของการสถาปนา อำนาจของประชาชนทำให้ รัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพให้ได้ เพราะเราเชื่อว่าถ้ากองทัพ เป็นมืออาชีพพันธกิจของกองทัพคือการสร้างกำกองกำลังที่น่าเกรงขาม เพื่อใช้ในยามที่ประเทศต้องการหรือประเทศถูกคุกคาม จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับกองทัพเอง คุณอภิรักษ์เป็นคนที่แคร์ เรื่องเกียรติยศเรื่องความสง่างามของกองทัพมากถ้าเราปฏิรูปกองทัพให้เป็นมืออาชีพจริงๆมันจะเป็นที่น่าภูมิใจของทุกฝักทุกฝ่าย และเราเชื่อว่ายังมีทรัพยากรอีกมหาศาล ที่เรายังไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นสนามกอล์ฟและโรงแรมที่สวนสนปฏิพัฒน์ไม่ว่าจะเป็นสนามมวยลุมพินีซึ่งเป็นเอกลักษณ์ซึ่งเป็นกีฬาของคนไทยสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเราเอามาวางไว้อยู่บนโต๊ะทำให้ประชาชนเข้าถึงได้ตรวจสอบได้ เอาผลประโยชน์ของชาติเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งเราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มกับมันได้มากกว่านี้และมูลค่าเพิ่มเหล่านี้ประเทศไทยยังต้องการอีกเยอะครับ เราสามารถเอาเงินส่วนเกินเหล่านี้มาลงทุนในโรงเรียนให้ลูกหลานเราเข้าสู่การศึกษาที่ดีกว่าได้เอามาลงทุนในโรงพยาบาล ให้พ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ของเราได้รับการรักษาดูแลที่ดีกว่านี้ได้เราเอามาลงทุนในการคมนาคมสาธารณะลดต้นทุนการใช้ใช้จ่ายการเดินทางของประชาชนลงเรายังต้องใช้ทรัพยากรในการฟื้นฟูประเทศหลังจากโควิดอีกเยอะเราต้องใช้ทรัพยากรอีกเยอะเพื่อที่จะลบ ความเหลื่อมล้ำช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนต้องลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆอีกเยอะที่จะสร้างงานที่มีคุณค่าที่มีความหมายให้กับประชาชน อย่ายอมให้ทรัพยากรของประเทศ ถูกใช้ไปเพื่อผลประโยชน์ของอภิสิทธิชน อย่ายอมให้ทรัพยากรของประเทศถูกใช้ไปเพื่อผลประโยชน์ของนายทนนายนายพลนายทหารชั้นผู้ใหญ่ มีแต่การเคลื่อนไหวเรียกร้องรณรงค์ร่วมกันเท่านั้นผมชักชวนทุกคน ที่รักประชาธิปไตยรักความเป็นธรรมต้องการลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจต้องการสร้างสังคมที่ดีกว่านี้เคลื่อนไหวรณรงค์และเรียกร้องไปพร้อมกับพวกเราคณะก้าวหน้าครับ วันนี้ ครบรอบหกปีของการทำรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครบรอบ เก้าสิบ วัน ของการให้คำสัญญาของคุณอภิรักษ์ในการ ปฏิรูปกองทัพ เป็นเวลาของการทวงอำนาจของประชาชนคืนมาเป็นเวลา ของการทวงคำสัญญาปฏิรูปกองทัพ เป็นเวลาของการเดินหน้าเพื่อที่จะสร้างประเทศไทยใหม่
เห็นคำพูดของธนาธร ชั้นความคิดของธนาธรก็คงเห็นชัดนะทั้งปิยบุตรธนาธรเขาจะเอียงไปทางฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายคืออะไรฮะ ฝั่งของคอมมิวนิสต์เป็นสำคัญเพราะเขาทั้งสองคนเนี่ยเขามีไปเรียนด้านนี้มาเขาไปเรียนด้านนี้มาไปอยู่ธนาธรก็ไปเรียนชมรมนะฝ่ายซ้ายเรื่องของคอมมิวนิสต์ ปิยบุตรก็เหมือนกันนะเขามีหลักคิดในเดียวกันก็จะพยายามเอาหลักคิดของคอมมิวนิสต์ฝ่ายซ้ายใหม่หนังเรื่องฝ่ายซ้ายเรื่องการเปลี่ยนแปลงการลุกฮือของประชาชนมาอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็พยายามหลักคิดฝ่ายซ้ายมาวาง เป็นเรื่องผิดปกติไหมสำหรับผมไม่ปกติเอ้ยเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นแบบนี้ แต่มันไม่ปกติที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่มีการปกครองในรูปแบบของพระมหากษัตริย์ นะก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากกว่านั้น หลักคิดฝ่ายซ้ายเนี่ยประสบความสำเร็จไหมเคยประสบความสำเร็จมาก่อนหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หนึ่งในสามของโลกกลายเป็น คอมมิวนิสต์ เพราะอดอยากแล้งแค้นและข้อต่อของสงครามโลกนั่นแหละ นะครับครั้งที่หนึ่งเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจึงมีบางคนบางพวกบางกลุ่มใช้หลักกลยุทธ์นี้มาฉวยโอกาสกะเปลี่ยนแปลงในช่วงข้อต่อ ของสงครามที่ชื่อว่าสงครามไวรัส จึงไม่ต้องแปลกใจที่เกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ขึ้น หุ้นส่วนจำได้ไหม ที่ผมเรียนไว้ นะที่ผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าเขามาแน่นอนเขามาจะมาชุมนุมกันนะฮะ แน่นอน นะก็เชื่อว่าจะมีการชุมนุมใหญ่ นะฮะในวันครบรอบการรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาผมบอกเป็นไปไม่ได้ไม่มาแล้วไม่มีปัญญามาหรอก มาแล้ว โดนจับเรียบ เป็นไงเงียบห้อยของเห็นจีนไหมโดนจับหมดเลยนะแล้วบอกว่าจะเอาคนมาเป็นหมื่นเป็นแสนไม่มี ผมว่าเป็นไปไม่ได้เลย เพราะมันมีบางอย่างเกิดขึ้นในหลักที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนทั่วไปเขาวางหลักไว้แล้ว นั่นเป็นไปไม่ได้เลยมันจะมาแน่จริงมาสิผมก็บอกแน่จริงมาเลยผมกวักมือเงี้ยหลายรอบจำได้มาจริงมาเลย เป็นไหมฮะ เป็นไงบ้างเรียบร้อยของเรียนจีนนี่ผมเรียนไว้ไหม นะบังเอิญมันฟุกนะ มันก็เลยถูกอีกนะก็เรียบร้อยนะครับคำถามผมถูกถามมาเยอะจากทั้งนายทหารทั้งคนธรรมดาทั้งนักวิชาการทั้งนักวิพากษ์วิจารณ์ บอกว่าตอนนี้ ต้องมีการยุบสภาเข้าสู่การเลือกตั้งใหม่นะพรรคกำลังแตกครม.กำลังแตกต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรี นะโอกาสแบบนี้ได้เปรียบเพราะมีการแจกเงินไปแล้วนะก็ได้เปรียบแล้วยังไงก็เลือกพลเอกประยุทธ์ยุบสภาตอนนี้ ก็สามารถชนะการเลือกตั้งกลับมาอีกรอบนึง นะก็เป็นความคิดของแต่ละท่านนะที่คิดกัน ถามผมนะ นักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองที่ผมทำงานด้านนี้มากว่า ยี่สิบ ปีเรียนด้านนี้มาสายตรงเลย สมควรยุบสภาไหม ทำไมอ่ะไม่เห็นมีความจำเป็นเลยยุบสภาทำไมเพื่ออะไร นะยุบสภาเพื่ออะไรเพื่อมาโยนหัวโยนก้อยเพื่อว่าฉันจะแพ้หรือฉันจะชนะมันเป็น positive sum game สำหรับพลเอกประยุทธ์ไหมมันไม่เป็น positive sum game ไอ้พวกฝ่ายค้านมันจะยุติหยุดปากบอกว่าเฮ้ย พลเอกประยุทธ์เนี่ย นะเป็น อะไร เป็นเผด็จการไหมเขาก็ไม่หยุด มันจะกล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์ขี้โกงไหมเขาก็ไม่หยุด เขาจะหยุดการต่อต้านพลเอกประยุทธ์ไหมเขาก็ไม่หยุด แล้วเพื่ออะไรอ่ะ ได้เปรียบแล้วได้เปรียบแล้วไงอ่ะ ใช่ถามผมจริงๆว่าถ้าสมมติยุบสภาตอนนี้ประกาศยุบสภาให้มีการเลือกตั้งใหม่พลเอกประยุทธ์ชนะไหมชนะ เพราะอะไรก็การแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ทำให้เห็นวิสัยทัศน์ผู้นำไง นะฮะแจกเงินไปสนั่นหวั่นไหวหนึ่งล้านล้านน่ะ จะไปอีก เก้าจุดหนึ่ง แสนล้านอีกอ่ะ นะฮะมันเป็นการแจกเงินครั้งมโหฬารใหญ่ที่สุดในใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยและไม่เคยมีมาก่อน โครงการมิยาซาว่า โครงการรถคันแรกโครงการประชานิยมของทักษิณยังสู้ไม่ได้เลย แจกลูกเดียวแจกอย่างมีเหตุมีผล <laughs> เออนะ พอเป็นแบบนี้ขึ้นมาเสร็จ ถามว่าพลเอกประยุทธ์เลวไหม รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เลวไหมถามตรงๆนะ บอกมันโกง ผมก็ถามว่าเฮ้ยแล้วมีคดีไหนที่เขาไปถูกร้องเรียนเรื่องของการทุจริตการเลือกตั้งบ้างแล้วตัดสินมาแล้วว่าเขามีความผิดมีไหม นะครับ มีการตัดสินคดีไหนบ้าง ที่บอกว่า เขาตัวพลเอกประยุทธ์เองทุจริตมีไหมสักคดีหนึ่งมีไหมตอบผมสักคดีหนึ่ง ต่อต้านเรือดำน้ำเขาก็ไม่ซื้อเรือดำน้ำต่อต้านรถถังเขาไม่ซื้อรถถังต่อต้านเครื่องบินเขาก็ไม่ซื้อเครื่องบิน มีไหมสักคดีหนึ่งมันไม่มีไง มันไม่มีเหตุไง ฝ่ายต่อต้านก็เลยกลับมาเรื่องของการรัฐประหารเรื่องฆ่าคนเสื้อแดง มันไม่มีปมที่จะไปเล่นงานจุดอ่อนไปเล่นงานมันปลุกกระแสไม่ขึ้นไงเขาจึงกลับมาเรื่องเดิมคือการครบรอบวันรัฐประหารไง หุ้นส่วนทราบไหม ทำไมวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีต้องยึดอำนาจ มันเป็นความผิดพลาดของกำนันสุเทพ ที่ไม่มาตามนัด พบในการยึดอำนาจ ชื่อว่าภพจอมฟ้าสามชั้นหรือภพฉัตรมงคลยุทธการชื่อว่ายุทธการฉัตรมงคลหรือภพจอมฟ้าสามชั้น โอเคเข้าใจ นะครับ สิ่งเหล่านี้มันมีเรื่องสลับซับซ้อนมากมายกว่านั้น นะครับพรรคแตกมันแตกหรือยังก็มีแต่ข่าวลือ ว่าสมคิดจะไปตั้งพรรคสมคิดก็ออกมาปฏิเสธไม่จริง ถามว่า ไล่เอาสมคิดสี่กุมารออกแล้วมันจะทำให้รัฐบาลเจ๊งไหมผมฟันธงไม่เจ๊ง ไม่เจ๊งเพราะไม่ใช่กลไกสำคัญไม่เจ๊งดีขึ้นเอาออกเมื่อไหร่ดีขึ้นมานั้น นะบอกเขาจะไปตั้งพรรคใหม่แล้วมันจะเป็นยังไงยิ่งตั้งพรรคใหม่ยิ่งดีซึ่งผมเชื่อว่าเขาไม่กล้าตั้งตั้งก็เจ๊งเพราะไม่มีกำลังเพียงพอมีแต่คนต่อต้านไม่มีคนสนับสนุนบอกเขาจะขนสสไปก็แน่จริงก็ขนไปสิ ขนไปเลยว่าได้เท่าไหร่ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะเหมือนกับผมบอกม็อบจะมาเป็นหมื่นเป็นแสนวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมบอกแม่จริงมาดิผบ.ทบ.บอกว่าจะมาผมบอกไม่มา ดูดิมาไหมล่ะ เอาตำรวจเป็นพันไปยืนรอรับมีเด็กนักเรียนมาโวยวายติดป้ายก็โดนจับหมด นะผมบอกไม่มาหรอกก็ผมถึงบอกไงผู้บัญชาการทหารบกต้องปรับทีมยุทธศาสตร์มอง การเมืองกับการทหารมันคนละอย่างกัน มันมันคนละมิติมันคนละมิติมันคนละอย่างมันคนละจุด ทหารจะมองอยากให้มันเจอแบบนี้มาแล้วมันควรจะเป็นอย่างนี้แต่ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองมันมีอะไรแฝงแฝงแฝงในยุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยไว้หลายชั้นผมบอกว่าเลยหลายชั้น นะ หลายชั้นแล้วก็ลึกซึ้งนะ สมคิดจะมาตั้งพรรคสู้ลุงตู่ได้ไหมไม่มีทางเจ๊ง แล้วเขาไม่กล้าตั้งเลยแล้วเขาก็ไม่เคยคิดตั้งเลย นะเอาง่ายๆ สมควรเลือก ยุบสภาเลือกตั้งแล้วยังยังไม่สมควรไม่มีความจำเป็นมายุบมายับเพื่ออะไรไปบริหารนี้ไปนะดีก็ดีไม่ดีก็โดนด่านะพลเอกประยุทธ์จะล้มเพราะอะไร ล้มเพราะตัวเขาเองไม่มีใครทำเขาได้หรอกตัวเขาเองไงทำให้เขาล้มอะไรที่ทำให้เขาล้มไง วิสัยทัศน์ผู้นำไง และการทุจริตไงทำให้ทุกๆรัฐบาลน่ะล้มลง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขาได้รับคำชมเชยจากอารยประเทศได้รับคำชมเชยจากพระเจ้าอยู่หัวได้รับคำชมเชยจากพระเจ้าประชาชนนั่นหมายความว่าเขายังคงอยู่ได้ ถามว่ามันจะเหมือนกับฮ่องกงหรือเปล่าไม่เหมือนน่ะวันนี้ฮ่องกงเกิดการปะทะกัน นะฮะคนมาชุมนุมต่อต้านเรื่องกฎหมาย นะหนึ่งประเทศสองระบบ ที่จะแบ่งแยกฮ่องกงแยกเป็นต่างหาก นะเป็นประเทศเดียวปกครองเดียวไม่ต้องขึ้นตรงกับจีนไม่เป็นประเทศของจีนนะคนมาชุมนุมก็จับหมด แค่นั้นนะถามว่าไทยจะลุกคือเหมือนฮ่องกงได้ไหมไม่มีทางไม่เคยมีประเทศไหนเหมือนกันมีคนพยายามเลียนแบบประเทศไทยแต่ประเทศไทยสร้างทฤษฎีใหม่ๆขึ้นมาเสมอ ผมเคยเรียนไว้แล้วนะ คุณส่วนจำได้ไหมว่า จงเกิดเป็นไทยจงภูมิใจ ยุทธการที่ชื่อไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยเป็นทฤษฎีของคนไทยเป็นกลยุทธ์ของคนไทยที่เราวางเป้าหมายว่าอารยประเทศจะต้องมาศึกษากลยุทธ์ของประเทศไทยและต้องได้รับการยกย่อง เหมือนขุนน้ำนางนอน เป็นไง จริงอย่างที่เรียนไหมไหมลุงตู่ก็ทำได้นะ พลเอกประยุทธ์ก็ทำได้นะเราก็แค่ผู้ชมนะ ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่มียศไม่มีตำแหน่งไม่มีราคาเขามีทุกอย่างนะ เขาทำได้นะเราผู้ชมเท่านั้น นะใครไปเชื่อ บอกเศรษฐกิจไม่ดีคนจะฆ่าตัวตายผมนึกบอกไงถึงเวลาเงินเยียวยาออกปุ๊บอย่างเงียบปิ๊บเป็นไงฆ่าตัวตายอยู่ไหมครับ ห้าพัน บาทไม่ได้ฆ่าตัวตายอยู่ไหมมีอยู่หรือเปล่าวันนี้ นะอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์สี่อาทิตย์แล้วเนี่ยเงียบกิ๊บ อันนี้ผมเรียนไว้ไหม มีฆ่าตัวตายรายวันอีกไหม ที่ผ่านมาไอ้พวกที่แพ้ไปที่ตายไปคืออะไรอ่อนแอก็แพ้ไปไงมองไม่เห็นไง หมดโอกาสไง ขี้ขึ้นตาไงที่ตายไปแล้วทำไงไม่กี่เดือนพอได้เงินทุกอย่างมันดีกลับมาปุ๊บขึ้นมานะเปิดห้างโหห้างจะแตกอ่ะ โทรศัพท์มือถือ มอเตอร์ไซค์อาหารการกินขายดิบขายดีใครไปเชื่อ ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดอ่ะ ผมต้องบรรจุภูมิใจว่านี่คือฝีมือของคนไทย นะครับแล้วแบบนี้จำเป็นจะต้องมีการยุบสภาไหมยังไม่มีความจำเป็นจะต้องยุบสภาจะเลือกตั้งใหม่ก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องเลือกตั้งใหม่ นะครับถ้ายุบสภามีการเลือกตั้งใหม่คนที่ดีใจที่สุดคือทักษิณ ทักษิณดีใจโอ้ยมาแล้วหมูเข้าอ้วนไอ้พวกนี้โง่จะมันเลือกไอ้โดนแค่นี้เลือกตั้งซะแล้ว กดดันต่างประเทศยิงเลเซอร์ที่เยอรมันมายิงเลเซอร์ที่ประเทศไทยโอ้ยทำนิดหน่อยพวกนี้มาม็อบอเด็กมาม็อบมาม็อบโดนโดนจับเดี๋ยวก็จ่ายค่าปรับไปซะไอ้พวกนี้โง่ อ้าง democracy หรือประชาธิปไตยเจ้าพ่อประชาธิปไตยอยู่นู่นอยู่ดูไบนู่น เอาตัวรอดอยู่นู่น ทักษิณโผล่เมื่อไหร่ม็อบมาเมื่อนั้น เขาไปมองเชิงปรากฏการณ์ ทหารไม่มองเชิงปรากฏการณ์แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเขารู้หรือยังเขารู้อยู่แล้วทักษิณมาฟอร์มนี้กี่ปีเกือบยี่สิบปีอะฟอร์มเดิม เพราะทักษิณเรียนยุทธการนี้มาจากอาจารย์เขา เป็นยุทธการที่เรียนยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง มาจาก รองหัวหน้าชนเผ่ามาเรียน ที่เป็นลูกศิษย์ของอดอล์ฟฮิตเลอร์หลักเดิม ตามทฤษฎีเป๊ะ มาตามเวลาเป๊ะ บอกวันเวลาเลยมาเวลาไหนตามนั้นน่ะมันมาอย่างเงี้ยมาเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ยึดเวลา timing จังหวะเขาก็มามาเสร็จ เป็นไงโดนจับหมดกินแห้วกลับไป ไม่มีอะไรเลย เนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเราก็จะรู้ทันทีว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น นะสำหรับผมนี่ก็ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนนะ ผู้ชม เป็นประชาชนคนธรรมดาไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีราคาไม่มียศไม่มีตำแหน่ง ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน เป็นสำคัญ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
พื้นโลกกว้างใหญ่ พื้นทรายกว้างตา พื้นน้ำกว้างกว่า พื้นป่ากว้างไกล บรรพบุรุษ เอาเลือดแลกมา สร้างบ้านแปลงป่า ทำมาหากิน แผ่นดินนี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันมีไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในน้ำมีข้าวกองใหญ่ ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษบางไม้นี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันนี้ไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในน้ำมีข้าวกองใหญ่ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษบางไหมหากไทยฆ่าไทยด้วยกัน ถ้าตายไปแล้วจะตอบคำถามปู่ย่าตายายยังไง ถึงต้องใส่รองเท้ากันคนละสีแต่แผ่นดินนี้ต้องเดินก้าวไป หากคนไทยร่วมจับมือไว้ เพื่อแผ่นดินไทยด้วยใจเดียวกัน